กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องทุกท่านนะฮะยินดีต้อนรับสู่ช่องตัวเกมอยู่ผมนะ Dragon Nest L นะฮะภาคต่อสานต่อจาก อ่าภาคคลาสสิกนะฮะแล้วก็ภาคต่อนะฮะโคตรแจ่มนะเกมนี้นะจำนึกถึงสมัยก่อนได้เลยใครอยากลองนะฮะคิดถึง Dragon Nest ก็มาลุยได้นะลิงก์ใต้คลิป ก็โหลดเข้าเกมรอหน่อยนะอาจจะนานหน่อยเนาะ ก่อนจะไปเล่นเกมใครมองหาร้านเติมเกมสะดวกปลอดภัยแนะนำร้านเป็น Top Up นะเติมเกมเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยต้องมา Top Up มีทุกเกมให้ท่านเลือกเติมไม่ว่าเป็นเกมใน store ไทยใหญ่มีหมดทุกเกมไม่ว่าจะเป็น Wuthering Waves Saints Row Cabal พับ จี Free Fire อาร์ วี มีโปรโมชั่นทุกวัน และ Ragnarok Classic M นะฮะมาใหม่นะฮะจักรวาล Ragnarok ทุกเวอร์ชัน อีกเยอะแยะมากมายนะที่ store ของเรานะฮะก็มาดูได้ว่ารับเติมเกมอะไรบ้างก็จะมีทั้ง ไลน์ แอด Facebook เว็บไซต์ตามนี้เลยครับผม อ่าเล่นเกมในยูนะฮะอยากเทพอยากเก่งนะฮะ ก็ดูที่ Facebook นะฮะอ่าแอดมินลงทุกวันนะฮะแล้วก็เว็บไซต์หลักนะฮะทักมาได้เลยจะเติมเกมแล้วก็ ไลน์ แอด Facebook เว็บไซต์ตามนี้นะฮะเติมเกมเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยต้อง Top Up ไม่มีการ refund แน่นอนนะฮะรับเติมทุกแพ็คลิงก์ใต้คลิปเช่นเดิม นะครับผม ลุย โอ้โห ผมเคยเล่นภาคแรกแบบโคตร โคตรจะมันเลยนี่ปรับภาพยังไม่ได้นะ นี่ผมลองเล่นอันนี้แม่งโคตรโหด Warrior เนาะใช่ไหม มันแท้งอะ แม่งโคตรโหดดูสล็อตสองสล็อตนะฮะ นี่มีเด้งเลือดโอ้โห คิดถึงตอนเยาว์วัย <laughs> ตอนวัยรุ่นเนี่ย อันนี้ย้ำนะครับภาคต่อนะครับผม อ่าอันนี้จะเป็นภาคของ ซี บี ที ก่อนเนี่ยก็จะเปิดเร็วๆนี้ store จีนนะครับผม เล่นไม่ยาก มาลองดูก่อนเนี่ยก็เล่น เหมือนคนไปเล่นโยกังภาษาจีนเนี่ยง่ายๆเนี่ย โอ้ผมแม่งเล่นอันนี้แม่งโคตรมันเนี่ย เนี่ยวิ่งตาม quest ง่ายๆภาพก็ยังไม่ได้ปรับมากนะครับ เดี๋ยวปรับให้สุดก่อน ไอ้ยะใช่ไหมเนี่ย <laughs> โอ้โห เดี๋ยวผมพาปรับเนี่ย มุมกล้อง หน้าจอ นี่อันนี้ของแท้ อ่านี่สูงแล้ว โอ้โหสูงหมดแล้ว เฮ้ย สูงสุดได้แค่นี้เหรอเนี่ย โอเคมันปรับให้สูงสุดแล้วได้แค่นี้นะครับท่าน อ่ะ แค่นี้ก็สวยแล้วแต่ถ้าเล่นในมือถือมากภาพมันจะเนียนกว่านี้นะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะฮะจะได้พลาดเกมใหม่ๆก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไปด้วยนะ เกมนี้ก็มาแต่เช้าเลยแต่ผมติด stream อยู่นะฮะ ติดหาตัวน้องโอซุมิ <laughs> แม่งโคตรยากนะฮะ อ่านี่รับไปนะฮะ นี่ฮะภาพสวยๆเลยนะ ใครเป็นแฟนคลับ Dragon Nest นี่ผมบอกเลยว่าไม่ควรพลาด อ้าว ทำไมจิ้มอะไรไม่ได้วะ อย่างวะเนี่ย เฮ้ย ลูกศรชี้ อ้าว quest มันเป็นอะไรอะ เฮ้ย แล้วมันค้างเลยเหรอ ชี้อะไรของมันวะ คุยเสร็จเรียบร้อยแล้ว เนี่ย มันชี้ว่าอะไรวะ ผมงงว่ะ เวรกรรมกู เดี๋ยวแปลก่อน ตามจริง quest มันจะ auto นะ ยังไม่มารับเลย ก็กดตรงนี้แล้วจะรับยังไงอ่ะ กดแชร์ก็ไม่ได้ แผนที่ ก็ไม่มีบอกด้วยรับอะไรวะ อืม งง เนี่ยยังไม่มารับเลยมันคืออะไรแล้ว quest หายไปเลยด้วย วิ่ง quest สำรองก็ได้วะ เนี่ยคืออะไรวะ ก็สลับ quest เอาแล้วกันเนี่ย ตะกี้แปลมันบอกมันยังไม่มารับเลย <laughs> แสดงว่า quest มันตันประมาณนั้น ไปตอนนี้เราลุยแล้ว มันจะไม่ auto ซะทีเดียวนะครับผมมันจะมีแบบเนี่ยอย่างเข้า dungeon เนี่ยมันก็ให้เราลุยด้วย แต่ผมบอกเลยว่า สาวก Dragon Nest ไม่ควรพลาดต้องมาลองนะฮะ ถึงจะเป็นภาษาจีนก็เถอะนะฮะ ก็ทำทำดีกว่าภาคเวอร์ชันแรกเอาง่ายๆนะ จะดูสกง skill ผมว่าไอ้นี้เหมาะเลยนะ สายวอลไอเนี่ย warrior หรือแท้งเนี่ย เอาเรื่องนะครับ แบบมันไม่ใช่ว่าเออผมลองเล่นดู มันไม่ใช่ว่าจะแบบแท้งอย่างเดียวนะฮะแม่งมี damage ก็แล้วแต่คนชอบอะดาบก็ได้นะครับ แต่ดาบมันไม่ไม่เท่ไง ไอ้นี่มันทรงผมมันเท่ <laughs> ก็แสงมืดอะไรเงี้ย ดู skill โล่ สายฟ้าฟาดเปี้ยงเลยฮะแม่งโคตรแรง มี combo สองชุดนะสลับได้ ปรับมุมกล้องได้หมด นี่มี stun และทะลวงนะฮะ skill สาม cooldown ก็ไม่ได้นานมากครับผม แม่งยิ่งเล่นยิ่งเพลินนะฮะภาพสวยด้วย อ๋อต้องเก็บเองด้วยมันก็ <laughs> ไม่เก็บให้วะ อัตโนมัติไม่ไม่ให้วะ โอ้คิดถึงเวอร์ชันแรก เวอร์ชันแรกภาพก็ไม่ได้สวยแต่แม่งตลกใช่ไหมเลย มันด้วยนะ เนี่ยเจอบอสเนี่ยไม่ยาก ดีนะ มันมี stun นะครับผมแม่งสบายเลย ศัตรูมันเอาเราไม่อยู่นะ อย่านอนนะลูก เรียบร้อยแม่งแรงอะ เนี่ย ไม่รู้สายอะไรนะผมไม่ได้ผมไม่ได้แปลเป็นภาษาจีนแต่ว่าดูดูทรงก็เหมือนสายแท้งเลย แต่แท้งมี damage ไม่บางครับบวกได้แบบกระจุยเลยครับ ใครชอบสายบู๊ ผมบอกเลยว่าแม่งโคตรกระจุยอ่ะ อ้าวออกไงเนี่ย เดี๋ยวช่วงแรกเรายังไม่ชินเนาะ นี่ได้กางเกงขอบทองมา โอเค นะฮะ นี่วิ่งตาม quest ไป อย่าลืมเก็บน่องไก่ด้วยนะฮะ อันนี้ก็ออกจากด่านเหมือนเหมือนคล้ายๆเวอร์ชันแรกแหละแต่ว่าโลกมันจะกว้างขึ้นแล้วก็ภาพจะดีขึ้นนะฮะภาคต่อแห่งมหากาพย์ Dragon Nest นะสาวกไม่ควรพลาดนะอ้าวลืมคุย <laughs> ไปออกทำไมวะเนี่ยก็ต้องยอมคุย quest หน่อยนะเพราะมันไม่มี auto นะซึ่งเอกลักษณ์ของเก่าเก็บไว้อยู่เอาละตะกี้ยังไม่ได้อัพเลยนะใส่อาวุธนะผมเฮ้ยใส่ยังวะอ่าใส่ไปนะฮะนี่ฮะคนที่มาเม้นผมว่าพี่มีเกม เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี ใส่อาวุธแล้วมันเปลี่ยนตามไหมนี่นะครับมาลองได้เลยบางคนไม่เคยเล่นอ่า Dragon Nest เนาะสักเวอร์ชันเดียวก็ลองเวอร์ชันนี้หน่อยนะฮะง่ายๆแปลนิดหน่อยนะฮะแปลนิดหน่อยก็จะรู้แล้วนะไอ้ยะ up skill แล้วงานนี้นี่ครับของใหม่ผมว่าอาชีพนี้แม่งโหดดีว่ะนี่ครับของใหม่เดี๋ยวมันจะใช้ skill ได้สองสล็อตนะใครดูนะนี่ครับก็ประมาณนี้ครับเอาไปลองเล่นกันดูนะงานดีมีคุณภาพสำหรับ Dragon Nest L เนาะเจอใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับผม